สวัสดีครับอยู่กับ เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของ การจะส่งสินค้านะครับ แล้วก็ คิวผลิตนะครับ ที่เราจะรันงานต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นตัวคาดติดโรตารี่นะครับ ต่อจากนี้นะครับ ก็เรารันงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็รันมาเรื่อยๆ แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆ บางบางครั้งผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาแจ้งนะครับ ว่าผมจัดส่งไปที่ไหนบ้าง เพราะว่างานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สต็อกนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีลูกค้านะครับ สั่งจองทั้งหมดแล้วนะครับ งานที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเราจะขึ้นงานตามออเดอร์นะครับ ที่ลูกค้าสั่ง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 ผลิตเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็อยากจะทำสต็อกมากเลย แต่ว่าทำไม่ทันสักเดือนนะครับ ตอนนี้ก็วันอาทิตย์ บางอาทิตย์เราก็ไม่ได้หยุดนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ไว้วางใจ เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ วันนี้มาดูคาดติดผานนะครับนี่คาดติดผานว่าส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ท่านนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งผมยังไม่ได้แพ็คนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ สั่งมาเมื่อเช้า ตอนแรกผมแจ้งลูกค้าว่ารถขนส่งเต็มนะครับ คราวนี้เขาจะเอารถ อ่ารถเปล่ามาเลยนะครับ ผมโทรประสานกับขนส่งนะครับ เขาจะเอารถเปล่ามาขนของให้นะครับ ก็เป็น คุณทองสุขนะครับ อยู่ที่ตำบลเปือมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับนี่ ตัวนี้ติดได้ แอล สี่เจ็ด L เริ่มตั้งแต่ แอล สี่ห้า แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ ใบผาน ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ผานหก ผานห้า ผานหก ติดได้เลยนะครับ ระดับขาอยู่ในระดับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ระดับการปรับนะครับนี่ ตั้งแต่ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วเต็มนะครับนี่ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วเต็มนะครับ จนไปหาใบ ยี่สิบสี่ นิ้วที่มัน หมดอายุการใช้งานก็คือใบมันเล็กนะครับอ่าปรับได้นะครับ ตั้งแต่ใบเต็มจนใบเล็กนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย ถ้าเปลี่ยนใบผานใหม่ปุ๊บ ก็จะมาปรับรูหนึ่งใหม่นะครับ หรือจะปรับรูสองก็ได้ก็แล้วแล้วแต่การกด แต่ละพื้นที่ดินของลูกค้านะครับ ก็ลักษณะการปรับก็จะอยู่ประมาณรูหนึ่งรูสองถ้ามันเล็กจริงๆเราก็ปรับขึ้นด้านบนเนี่ยแบบนี้ครับนี่ อ๋อมันจะทำให้ฟันเนี่ยยกขึ้นตามนะครับ แล้วก็ไม่ต้านรถไม่กดรถไถแล้วไม่เป๋นะครับอ่าตัวคาดมีผลมากสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เราจะเอาไปติดตั้งกับตัว โครงผานนะครับ ก็ดูให้ดีๆนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับการจัดส่งนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดท่านนะครับ ท่านหนึ่งผมยังไม่ได้แพ็คก็จะแพ็คให้วันนี้นะครับ ในส่วนของขนส่งไปรษณีย์นะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ท่านนะครับ ที่ผมจะจัดส่งให้วันนี้ครับ แล้วก็ขนส่งด่วนภาคอีสานหนึ่ง สอง สาม สี่ท่านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ คุณวรชัยนะครับอยู่ที่ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคาดติดผานยันมา สี่สิบเก้า แรงนะครับ โครงผานเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ติดได้เลย ไปถึงก็ประกอบติดตั้งได้เลย มีประกับล็อกไปให้ด้านล่างนะครับ ครบนะครับ น็อตแหวนนะครับ การติดตั้งดูใน YouTube ผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าส่งไปไกลๆนะครับ จะไม่มีใครดูแลนะครับก็โทรหาผมโดยตรงนะครับเพราะว่ามีด้านล่างด้านด้านข้างมีสติ๊กเกอร์มีอะไรไปให้ก็นี่ครับ add ลง add ไลน์นะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องการติดตั้งว่าสั่งซื้อไปแล้วติดตั้งไม่ได้จะทำยังไงนะครับอ่าอันดับแรกก็คือเข้าไปดู YouTube ผมนะครับ อู เอ็ม ส.เจริญการช่างเข้าไปดูเลยครับให้มั่นใจก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับว่าโครงผานเราลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะไปประกอบยังไงนะครับก็ไม่ยากนะครับตัวนี้นะครับก็คุณวรชัยนะครับอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับขอบคุณลูกค้านะครับอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นคุณประเคนนะครับ คุณประเคนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับตัวนี้ก็เป็นคาดติดผาน Ford ซี เอ็ม ที ยี่สิบหก นิ้ว นะครับตัวนี้ Ford ซี เอ็ม ที ยี่สิบหก นิ้วไปถึงก็ติดตั้งได้เลยขอบคุณลูกค้านะครับผานหกผานเจ็ด ซี เอ็ม ที ติดตั้งได้เลยนะครับตามคลิปผมผมทำคลิปลงค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของการติดตั้งตัว Ford นะครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณอรวรรณนะครับอยู่ที่ ตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับตัวนี้ก็เป็นคาดติดผาน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสเปคตาช้างคูโบต้านะครับ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ ติดกับตัวนี้ได้เลยนะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับไปถึงก็ประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสมคุณสมพุทธ นะครับ ก็อยู่ที่ ตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับตัวนี้นะครับนี่ อ่าตัวนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แอล สามสี่ แอล สามหก แอล สี่สิบ นะครับสเปคผางโครงผานตัวเดียวกันนะครับติดตั้งได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับก็มีทั้งหมดสี่ท่านสำหรับขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็อีกสามท่านอีกสี่ท่านเนาะอีกท่านหนึ่งผมยังไม่ได้แพ็คนะครับไปที่อำเภอปราสาทหนึ่งท่าน แอล ห้าสิบ นะครับแล้วก็อีกสามท่านนี้นะครับเป็นคุณมงคลนะครับอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีตัวนี้ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับนี่ครับอุปกรณ์ให้ไปครบนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นน็อตเป็นแหวนนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอรุณนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ตำบลชัยเจริญอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับนี่ ครับนี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คุณอรุณตอนแรกคุณอรุณจะมารับเองนะครับคราวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนใจนะครับให้ผมส่งขนส่งไปให้ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับก็ไม่ต้องเดินทางมานะครับคุณอรุณนะครับก็รอรับของที่หน้าบ้านได้เลยสำหรับขนส่งด่วนภาคอีสานส่งถึงบ้านจ่ายเงินปลายทางนะครับ แล้วก็คุณภูมินะครับคุณภูมิอยู่ที่ตำบลเขาคอกนะครับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล สามหก นะครับตัวนี้ก็ แอล สี่สิบ ทั้งชุดเลยนะครับสามตัวที่เราจะส่งไปให้ลูกค้านะครับสำหรับโซนภาคอีสานมี แอล ห้าสิบ ตัวเดียวที่อยู่อำเภอปราสาทนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับตัวคราดติดโรตารี่อัปเดตหน่อยนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับล็อตนี้ สิบสอง ท่านก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ประกอบนะครับ เหลือแค่ประกอบนะครับนี่ ตัวฟันตัวอะไรผมทำเรียบร้อยแล้ว ตัวขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เพจยึดนะครับ มันจะมาช้าตรงที่เราทำปีกนะครับ ทำปีกปีกค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ ก็ให้พี่น้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเสร็จงานเสร็จแล้วผมจะโทรหาแล้วก็ส่งให้ทีละท่านทีละท่านสองท่านสามท่านเนาะก็ใจเย็นๆนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาใครที่เป็นรอบสิ้นเดือนก็อีกรอบหนึ่งรอบสิ้นเดือนก็อีกประมาณหกท่านแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับคราดติดโรตารี่นะครับ ก็งานเนี่ยค่อนข้างที่จะประกอบค่อนข้างที่จะยากนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ ก็ฝากใจเย็นๆใครที่จะสั่งซื้อด่วนๆใช้งานผมอยากให้วางแผนนะครับ สั่งผมก่อนสักเดือนหนึ่งนะครับ หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ใช่ลูกค้าจะใช้งานวันสองวันสามวันข้างหน้าก็โทรมาสั่งผม ช่างสองวันได้ไหมสามวันได้ไหมนะครับ ผมตอบให้ไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงฤดูการทำนานะครับ นาปีนะครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับสำหรับโรงงานเราก็อยากให้พี่น้องทุกท่านได้ใช้ของนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ไม่อยากให้ ผิดหวังนะครับ ก็จะทำตัวของคราดเนี่ยนะครับ ให้ได้คุณภาพที่สุดนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากได้งานเท่าไหร่นะครับ บางครั้งเร่งงานเกินไปเนี่ย การเชื่อมการอะไรมันจะไม่ได้คุณภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ การเชื่อมเป็นงานเชื่อมระบบ ซี โอ ทู นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ เอ็ม ส.เจริญการช่างขอบคุณครับ